หลักเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5000 บาทต่อเดือน มาตรการดูแลเยียวยาแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 รัฐบาลชดเชยรายได้ 5,000 บาทต่อเดือนต่อคน เป็นระยะเวลา 3 เดือน คุณสมบัติ แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม หลักเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน ข้อที่ 1 ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ซึ่งโรสนะคะก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 นี้ 2 ข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้ได้แก่ หมายเลขบัตรประชาชน ข้อมูลบริษัทนายจ้าง ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อน และข้อมูลบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคาร 3 สามารถรับเงินจำนวน 5,000 บาท 5 วันหลังจากการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ 4. การจ่ายเงินจะโอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น พร้อมเพย์ โอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ 5. ธนาคารของรัฐที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส.
เป้าหมายรวมทั้งสิ้น 3 ล้านคน